ครับก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายกันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ พื้นฐานแม็กชั้นป .หก เล่มหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งจำนวนนับและศูนย์ แบบฝึกหัดที่หกหน้าสิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับก่อนจะไปดูเฉลยก็ฝากกันเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่ง เลือกการแจ้งเตือนนะครับใน ช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กันด้วยนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งหัวข้อที่สองหรมและครน สองจุดหนึ่ง ตัวหารร่วมมากหรือหรม นะครับตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมแบบฝึกหัดที่หก จงหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของจำนวนต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง สิบแปดและยี่สิบสี่วิธีทำตัวประกอบของสิบแปดคือ มีอะไรบ้างครับตัวประกอบของสิบแปด ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม หก เก้าและสิบแปดนะครับพวกนี้คือตัวที่คือจำนวนที่สามารถหารได้สิบแปดลงตัวนั่นเองนะครับตัวประกอบของยี่สิบสี่คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสองและยี่สิบสี่ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสิบแปดและยี่สิบสี่มีตัวไหนบ้างครับมีหนึ่งมีสองมีสามมีหก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสิบแปดและยี่สิบสี่ก็คือ หนึ่ง สอง สามและหก ตอบหนึ่ง สอง สามและหก ข้อที่สอง สี่สิบห้าและหกสิบสามวิธีทำตัวประกอบของสี่สิบห้าคือ หนึ่ง สาม ห้า เก้า สิบห้า สี่สิบห้านะครับหนึ่งคูณสี่สิบห้า สามคูณสิบห้าเป็นสี่สิบห้า ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้านะครับ จำนวนพวกนี้คือหารสี่สิบห้าลงตัวนั่นเองตัวประกอบของหกสิบสามคือ หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า ยี่สิบเอ็ดและหกสิบสามนะครับหนึ่งคูณหกสิบสามได้หกสิบสาม สามคูณยี่สิบเอ็ดก็เป็นหกสิบสาม เจ็ดคูณเก้าก็เป็นหกสิบสามมันจะเป็นคู่กันอยู่นะครับพูดง่ายๆตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสี่สิบห้าและหกสิบสามคือตัวไหนบ้างครับมีหนึ่งมีสามมีอะไรอีก มีเก้า นะครับ คือหนึ่ง สาม เก้า ตอบหนึ่ง สาม เก้าข้อที่สาม สี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองวิธีทำตัวประกอบของสี่สิบแปดคือ จำนวนที่หารสี่สิบแปดลงตัวนะครับประกอบไปด้วย เยอะมากเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่และสี่สิบแปดนะครับหนึ่งคูณสี่สิบแปด ยี่สิบสี่คูณสอง สามคูณสิบหก สี่คูณสิบสอง หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปดนั่นเองตัวประกอบของเจ็ดสิบสองคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด เก้า สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหกและเจ็ดสิบสองตัวที่ซ้ำกันตัวที่ร่วมกันก็มีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีหกมีแปด มีสิบสอง มียี่สิบสี่นะครับดังนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง ยี่สิบสี่ตอบตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของสี่สิบแปดและเจ็ดสิบสองนะครับในข้อที่สามก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสองและยี่สิบสี่นั่นเอง ข้อที่สี่ ยี่สิบสี่ หกสิบแปดและเก้าสิบหกวิธีทำตัวประกอบของ ทีละตัวก่อนนะครับตัวประกอบของยี่สิบสี่ก่อนคือจำนวนที่หารยี่สิบสี่ลงตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสองและยี่สิบสี่นะครับเป็นคู่กันหนึ่งคูณยี่สิบสี่ได้ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามคูณแปด ยี่สิบสี่ สี่คูณหก ยี่สิบสี่นั่นเองตัวประกอบของหกสิบแปดคือ จำนวนที่หารหกสิบแปดลงตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ สิบเจ็ด สามสิบสี่และหกสิบแปดตัวประกอบของเก้าสิบหกคือ จำนวนที่หารเก้าสิบหกลงตัวก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ หก แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบสอง สี่สิบแปดและเก้าสิบหก จะหาตัวประกอบร่วมก็ต้องเป็นตัวประกอบร่วมของทั้งสามจำนวนนะครับก็จะมีหนึ่งมีสองอันนี้มีสามมีสามแต่ว่ามีแค่สองตัวไม่ใช่ นะครับสี่ สี่ สี่อันนี้ใช่ มีไหมครับหกมีอยู่สองตัวแปดอันนี้ก็มีสองตัวสิบสองอันนี้ก็มีสองตัวยี่สิบสี่ก็มีสองตัวนะครับหมดแล้วเพราะนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของยี่สิบสี่ หกสิบแปดและเก้าสิบหกคือ หนึ่ง สองและสี่ตอบ หนึ่ง สองและสี่ข้อที่ห้า ห้าสิบ แปดสิบและหนึ่งร้อยสิบวิธีทำตัวประกอบของห้าสิบ คือ ตัวที่หารห้าสิบลงตัวนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง ห้า สิบ ยี่สิบห้าและห้าสิบนะครับห้าสิบคูณหนึ่งเป็นห้าสิบ สองคูณยี่สิบห้าเป็นห้าสิบห้าคูณสิบเป็นสิบ ตัวประกอบของแปดสิบคือ จำนวนที่หารแปดสิบลงตัวก็จะมีหนึ่งมีสองมีสี่ ห้า แปด สิบ สิบหก ยี่สิบ สี่สิบ แปดสิบนะครับเป็นคู่กัน ย้ำนะครับแปดสิบคูณหนึ่งได้แปดสิบ สองคูณสี่สิบเป็นแปดสิบ ยี่สิบคูณสี่เป็นแปดสิบห้าคูณ สิบหกเป็นแปดสิบแปดคูณสิบเป็นแปดสิบนะครับเป็นคู่คู่กันอยู่ตัวประกอบของหนึ่งร้อยสิบคือ จำนวนที่หารหนึ่งร้อยสิบลงตัวก็จะมีหนึ่งมีสองมีห้ามีสิบมีสิบเอ็ด ยี่สิบสอง ห้าสิบห้าและหนึ่งร้อยสิบ จะหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะครับก็ต้อง มีอยู่ทั้งสามตัวนะครับ ตัวประกอบของห้าสิบตัวประกอบของแปดสิบแล้วก็เป็นตัวประกอบของหนึ่งร้อยสิบด้วยก็จะมีหนึ่งมีสอง ห้า ห้า ห้านะครับสิบ สิบ สิบ ยี่สิบห้ามีไหมครับไม่มีห้าสิบไม่มี ตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของห้าสิบ แปดสิบและหนึ่งร้อยสิบคือ หนึ่ง สอง ห้าและสิบตอบ หนึ่ง สอง ห้าและสิบข้อที่หก สองร้อยยี่สิบห้า สามร้อยและสี่ร้อยห้าสิบวิธีทำ ตัวประกอบของสองร้อยยี่สิบห้าคือ จำนวนที่หารสองร้อยยี่สิบห้าลงตัวก็จะมีหนึ่งมีสามมีห้ามีเก้า สิบห้า ยี่สิบห้า สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าและสองร้อยยี่สิบห้าตัวประกอบของสามร้อยคือ ตัวที่หารสามร้อยลงตัวนะครับเยอะแยะมากเลยประกอบไปด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบ สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบและสามร้อยตัวประกอบของสี่ร้อยห้าสิบคือ จำนวนที่หารสี่ร้อยห้าสิบลงตัวนะครับมีหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เก้า สิบ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยยี่สิบห้าและสี่ร้อยห้าสิบ จะหาตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนะครับเราก็ต้องอ่าเราจะได้ว่าจะต้องเป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมของทั้งสามจำนวนนะครับถ้าสังเกตก็จะมีหนึ่ง อ่ะสองตัวนี้ไม่มีมีสาม นะครับห้า ห้า ห้า เก้าตัวนี้มีแต่ตรงนี้ไม่มีสิบห้า สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า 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 สี่สิบห้า อันนี้ไม่มีนะครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้ไม่มีนะครับแต่ตรงนี้มีเพราะฉะนั้น ก็ จะได้ว่าตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสองร้อยยี่สิบห้า สามร้อยและสี่สิบห้าก็คือจำนวนที่ เช็คให้ดูเมื่อสักครู่นะครับก็คือเป็นตัวประกอบของทั้งสามจำนวนนะครับไล่ไปตั้งแต่หนึ่ง สาม ห้านะครับ เพราะนั้นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมของสอง สอง ห้า สามร้อยและสี่ร้อยห้าสิบก็คือ หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ยี่สิบห้าและเจ็ดสิบห้า นะครับตอบ หนึ่ง สาม ห้า สิบห้า ยี่สิบห้าและเจ็ดสิบห้า ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชมอันใดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับหาคลิปไหนไม่เจอหรือต้องการให้ทำคลิปไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ